สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าทัดจะพามาทำนี่ค่ะมะระมะระยัดไส้หมูวุ้นเส้นค่ะนี่ค่ะมะระป้าทัดไปซื้อมาสำเร็จรูปอยู่เมืองนอกมีอย่างนี้ค่ะสดๆมันก็หายากอยู่เนาะก็มีวุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้นที่ป้าทัดแช่น้ำไว้แล้วค่ะวุ้นเส้นตาต้นสนค่ะเราแช่น้ำไว้ประมาณห้าถึงสิบนาทีค่ะก็มาตัดให้มันสั้นลงค่ะก็มีหมูสับค่ะนี่หมูสับห้าร้อยกรัมค่ะเกลือผักชีกระเทียมค่ะค่ะมาดูกันค่ะนี่ค่ะก่อนอื่นเราเอาหมูค่ะนี่ค่ะใส่ในนี้เลยค่ะหมูสับของเราใส่หมูลงไปค่ะเห็นไหมคะแล้วก็ใส่วุ้นเส้นค่ะป้าทัดก็จะใส่วุ้นเส้นเลยค่ะใส่ลงไปค่ะแล้วก็กระเทียมกระเทียมสับค่ะป้าทัดสับไปแล้วค่ะนี่สามหัวค่ะก็มีผักชีแล้วก็เชอรี่ค่ะป้าทัดหั่นไว้แล้วค่ะเราไม่มีหัวผักชีไม่มีรากผักชีค่ะน้ำมันหอยค่ะป้าทัดใส่ลงไปค่ะประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะหรือป้าทัดเพิ่มอีกหน่อยค่ะจะได้แซ่บๆค่ะน้ำตาลค่ะน้ำตาลป้าทัดใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็เกลือค่ะเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพริกไทยค่ะตามนี้เลยค่ะแม็กกี้ค่ะแม็กกี้ป้าทัดไม่มีซีอิ๊วขาวป้าทัดก็ใส่แม็กกี้ค่ะนี่ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะกะเอาค่ะไม่มันไม่มีสูตรอาหารไม่มีอะไรตายตัวค่ะทำตามที่เราชอบค่ะแล้วเราก็ขย้ำเข้ากันให้เข้ากันค่ะนี่เห็นไหมคะมะระเราเราก็จะยัดลงในรูนี้เลยค่ะนี่ นี่ค่ะได้แล้วมันก็ประมาณนี้ค่ะ คือมะระนี่มันไม่ขมค่ะ เพราะมันเป็นมะระแช่แข็งค่ะ แต่ถ้าเราเป็นมะระสดเราจะลวกก่อนก็ได้ค่ะมะระ ลวกให้น้ำขมมันออกค่ะ แต่นี่มะระไอ้นี่มันไม่ขมเลยค่ะ ปรุงด้วยนี่ค่ะ ปรุงด้วยอ่าซุปค่ะผงซุปค่ะเกมูเซบรูเฮเกมูใส่ซุปค่ะผัก นี่มันจะเป็นซุปผักเหมือนซุปขนอบ้านเราเลยค่ะนี่ผงซุปค่ะเราก็เทใส่สอง ใส่ สองช้อนโต๊ะค่ะ แต่ไม่ต้องพุนนะคะสองช้อนโต๊ะหน่อยๆค่ะ นี่ ก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวป้าทัดก็จะเติมพริกไทยค่ะประมาณ นี้ค่ะ แล้วพวกเพื่อความนัวป้าทัดก็จะเติม น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ มันจะได้น้ำนัวๆค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะน้ำ ออกสีน้ำตาลหน่อยค่ะ แล้วป้าทัดก็จะใส่อันนี้ค่ะ ต้นเชลลรี่ค่ะเพิ่มความหอมค่ะสูตรป้าทัดป้าทัดชอบใส่ค่ะแต่คนอื่นป้าทัดไม่รู้ค่ะนี่ มันจะเป็นสีสันผัก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ใส่ไอ้มะระที่เรายัดไส้ค่ะน้ำเดือดเลยเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ นี่เราจะใส่เป็นก้อนอย่างนี้หยดลงไปด้วยค่ะ หมูเราเยอะกว่ามะระค่ะก็เลย เหลือค่ะ นี่มันก็จะอร่อยอีกแบบค่ะ ก้อนใหญ่ๆเลยค่ะมันจะได้ไม่แตก ปั้นหย่อนลงไปค่ะ โซ่พี่น้องต้มมะระของเราก็เดือดใกล้สุกแล้วค่ะเดือดตัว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 แล้วค่ะ อืมน่ากินไหมคะ น่ากินไหม นี่ ชิมดูอีกทีค่ะ ไอ้นี่หมูที่มันเหลือค่ะก็ทำเป็นก้อนต้มเลยค่ะ นี่ ต้มด้วยกันเลยค่ะ นี่น่าทานไหมคะ จากนั้นเราก็ใส่หอมค่ะนี่หอมโรยหน้าเลยค่ะ อืมหอมโรยหน้าค่ะ ปิดแก๊สค่ะกินได้ค่ะ โซ ต้มมะระเราก็เสร็จแล้วค่ะเราก็โรย โรยต้นหอมหน่อยค่ะเพื่อความ น่าอร่อยค่ะ นี่ก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตักใส่จานค่ะน่ากินค่ะ เห็นไหมลูกใหญ่ๆ นี่ แล้วก็มีไอ้นี่ลูกไอ้นี่ด้วยค่ะดูสิ นี่ค่ะต้มมะระของเราเสร็จแล้วค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะนี่ น่าทานไหมคะมามาถ้าใครอยากกินต้มมะระบ้านป้าทัดเชิญเลยค่ะต้มไว้หนึ่งหม้อใหญ่ๆค่ะ น่าทานค่ะดูสิคะ ไอ้นี่หมูที่เราเหลือ เราก็ทำเป็นลูกๆแล้วก็ต้มด้วยกันค่ะ อร่อยมากค่ะน้ำซุปสุดยอดค่ะ โรยด้วยหอมผักชีค่ะ เดี๋ยวป้าทัดจะตักให้ดูยั่วๆค่ะ น่ากินไหมคะ ทุกคนมามากินด้วยกัน นี่เห็นไหมเปื่อยๆค่ะ ต้มมะระเปื่อยๆมาก อืม อ้ำทุกคน